สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บเหมือนเดิมนะคะ ใน EP ที่ 172 ค่ะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ มีทั้งหมด 30 ตัวด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าราคาตั้งแต่ 50 ไปจนถึง 100 บาทนะคะ คุณลูกค้านะมีแต่เสื้อสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เสื้อผ้าเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแจ้งช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะ หนูนาว หนูน่ารักนะลูกค้าอ่ะตัวช่องทางการติดต่อนะคะเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โดยคุณลูกค้าสามารถจิ้มลิงก์ทักผ่าน Facebook หรือว่า LINE ของมะนาวแซ่บได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สามารถติดต่อได้ทาง LINE ค่ะ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งได้ที่เบอร์ 0951555706 นะคะ เบอร์ 0951555706 ค่ะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมฟังไซส์นะคะ ขนาดของสินค้าไซส์เสื้อความยาวนะคะ เป็นผ้าอะไรให้ชัดเจนก่อน F สินค้านะคะ คุณลูกค้า รายการที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 ค่ะ อก 52 54 ยาว 35 นะคะ ตัวเนื้อผ้าตัวนี้เขาตัดออกนะเราไม่ทราบว่าเป็นผ้าอะไรนะ แต่ด้านล่างก็คือเป็นอารมณ์แบบชีฟองนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นโพลีเอสเตอร์นะ ตรงนี้นะคะตำหนิก็คือมีรอยขาดตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ ตัวนี้รายการที่ 1 อก 52 54 ยาว 35 ค่ะ ขออนุญาตปล่อยรายการที่ 1 อยู่ที่ 50 บาทนะคะ 50 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ อก 48 50 อก 48 50 ความยาว 31 เป็นผ้าวิสโคสนะคะ อก 48 50 ยาว 31 ผ้าวิสโคสตำหนิมีเล็กน้อยค่ะ คุณลูกค้ามีรอยเปื้อนตรงนี้ 1 จุด เดี๋ยวนะ มองในนี้อะแทบไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะเราหาไม่เจอ อ่ะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าเล็กน้อยมาก 1 จุดแทบจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็กระดุมค่ะ ตรงกระดุมมีรอยขาดนิดหน่อย มีรอยขาดตรงกระดุมตรงนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ ตรงกระดุมเกือบทุกจุดเหลือ2 เมตรด้านล่างนะคะ จะมีรอยตรงกระดุมนะคะ แต่ว่าไม่เห็นนะคุณลูกค้ามันอยู่ใต้ตรงกระดุมลงไปอีกนะคะงั้นคุณลูกค้าขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ ตัวนี้รายการที่ 2 นะคะ 80 บาท รายการที่ 2 80 บาทค่ะ เดี๋ยวนาขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึง เปิดแอร์แต่ก็ยังร้อนนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ สาวไซส์ L รอบอก 40 42 ยาว 27 อก 40 42 ยาว 27 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 3 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ รอบอก 52 54 ความยาวอยู่ที่ 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ตรงนี้ต้องใส่เสื้อซับในนะคุณลูกค้านะ นะตัวนี้สวยมาก แบบนี้มี 2 ตัวนะคะ แต่ว่าคนละไซส์นะ อก 52 54 ยาว 31 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 4 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ตัวนี้เป็นเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กสิหันลินเห็นยังคะ เสื้อกั๊กนะคะ กระเป๋าด้านหน้าสองข้างนี่คือใช้งานได้จริงเดี๋ยวนะขอดูก่อนอ้อกระเป๋าสองข้างด้านหน้าใช้งานไม่ได้คุณลูกค้า เสื้อกั๊กนะคะ อก 48 50 ยาว 26 ผ้าโพลี ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ Daniel Elisa นะคะ Daniel Elisa นะยี่ห้อเขา ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 6 รายการที่ 6 ตรงนี้เป็นเสื้อคอจีนนะคะ คอจีนสีขาวสวยมาก เป็นปักในเนื้อผ้าอย่างนี้เลย เป็นลายมังกรนะคุณลูกค้านะ ตัวนี้สีขาวออกขาวครีมนะ ไม่ได้เป็นขาวจั๊วะนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ค่ะ ยาว 28 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 ค่ะ ตรงนี้เป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแขน 3 ส่วน อก 46 48 อก 46 48 ยาว 30 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะ อก 46 48 ยาว 30 เป็นคอตตอนผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 รายการที่ 7 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ ไซส์เล็กหุ่นเท่านาวใส่ได้คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้สตูดิโอ Y นะคะ ตัวนี้รอบอก 38 40 อก 38 40 ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้มีเชือกให้ผูกตรงเอวนะคะ ปรับไซส์ให้เข้ากับหุ่นเราได้คุณลูกค้า ผูกโบด้านหลังได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตผูกให้ชมนิดนึง สวยนะน้องสวยนะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย อก 38 40 ยาว 28 ผ้าโพลีพิมพ์รายการที่ 8 100 บาท หุ่นเท่าๆนาวใส่ได้นะคุณลูกค้าหุ่นเท่านาวใส่ได้นะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 รอบอก 40 42 ค่ะ เป็นผ้าย่นๆแบบนี้กระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ อก 40 42 ยาว 30 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 9 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 ตัวนี้รอบอก 52 54 ความยาว 29 นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 52 54 ยาว 29 ผ้าโพลี คุณลูกค้าด้านหน้าแบบนี้นะคะ สีฟ้า ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 10 นะคะ 100 บาทนะ อารมณ์แบบเสื้อซ้อนในนะคะ ตัวนี้นาวไปจ้างเขาซักมานะ เพราะฉะนั้นคุณแม่เขาไม่ได้รีดด้านในให้นะนาวไม่ได้จ้างเขาซักเนี่ยจ้างเขารีดนาวซักเองนะคะ นี่คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 10 ค่ะ 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 11 นะคะ คุณลูกค้า สีเป็นแบบนี้เลยนะ รอบอก 50 52 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นผ้ายืดนะคุณลูกค้าเด้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ด้านข้างมีแหวกข้างนะ ตัวนี้อก 50 52 ยาว 30 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 11 80 บาทนะคะ ต่อไปรายการละ 50 บาท คุณลูกค้าเสื้อยืดตรงนี้เอาไว้ใส่ออกกำลังกายนะคะ มันเป็นผ้าประมาณผ้าออกกำลังกายนะ เดี๋ยวนาวขออนุญาตดูก่อน นาวเอาไว้ไหนอีกล่ะ เนี่ย เอาอีกล่ะ อ๋อ เจอแล้ว อ่ะ ตัวนี้นะ รอบอกอยู่ที่ 46 48 ยาว 28 ผ้าโพลี อก 46 48 ยาว 28 ผ้าโพลี ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ โชว์หลังแบบนี้เลยนะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 12 50 บาท รายการที่ 12 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เป็นเสื้อซับใน คุณลูกค้าเป็นเสื้อซับใน แต่ผ้าดีเลยประมาณเสื้อกล้ามนะนะว่านะ ตัวนี้ผ้าดีนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตปล่อยน้องอยู่ที่ 80 บาท รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 อก 42 44 ยืดได้อีกนะ คุณลูกค้าอก 42 44 ยืดได้อีก ความยาวอยู่ที่ 28 เป็นผ้าไนล่อน อก 42 44 ยาว 28 ผ้าไนล่อนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 13 ค่ะ 80 บาท รายการที่ 13 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 รอบอกจะอยู่ที่ 40 42 ยาว 25 อก 40 42 ยาว 25 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 14 80 บาทนะคะ รายการที่ 14 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 รอบอกจะอยู่ที่ 38 40 ยาว 27 อก 38 40 ยาว 27 แขน 3 ส่วน แขนสั้นนะคะคุณลูกค้า แขนสั้นกระดุมมีครบทุกเม็ดค่ะตำหนิมีรอยเปื้อนตรงนี้นะคะ น่าจะเกิดจากตะกันการซักผ้าคุณลูกค้าคนไหนท่านใดอยากท้าทายเอาลองไปซักอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวนี้รอบอก 38 40 ค่ะ หุ่นเท่านาวใส่ได้ ยาว 27 นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 15 80 บาทนะคะ เดี๋ยวนาวขออนุญาตเอาน้องลงหน่อยนะ มันสูงแล้ว เริ่มเยอะแล้วนะ 15 แล้วเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 ตัวนี้แบบว่าสวยมากๆ ผ้าเทียบมือหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าผ้าดีผ้าสวยนะ ตัวนี้นะคะของยี่ห้อ Soho Jeans New York and Company นะรอบอก 46 48 ยาว 26 เป็นโพลีเอสเตอร์ผสมคอตตอนค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงไหล่เขาจะเป็นลูกไม้อย่างนี้นะคะ แล้วก็แขนตรงนี้มียางนะคะยางยืดใช้งานได้ปกติ ด้านล่างมียางยืดค่ะ ใช้งานได้ปกติเหมือนกัน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ อก 46 48 พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 16 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ แต่ว่ารอบอกของเขาจะอยู่ที่ 54 56 อก 54 56 ค่ะ ความยาว 28 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะนะ CJ Bank นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 17 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 ตัวนี้รอบอก 50 52 ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เนี่ยแขนเขาจะเป็นทรงนี้นะคุณลูกค้านะ สวยนะคะ สวย ด้านล่างผูกโบได้ด้วยนะ ด้านหลังก็ด้านหน้านะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 18 นะคะ 100 บาท ต่อไปของเพร์มอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก รอบตัวนี้รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 รอบอก 48 50 ความยาวอยู่ที่ 30 เป็นผ้าเลยอน ผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ คุณลูกค้าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อารมณ์แบบคล้ายๆผ้าไทยนะ ผ้าไทย ข้างในมีเสื้อซ้อนด้านในนะคะ คุณลูกค้าแกะกระดุมออกก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้นาวไปจ้างเขารีดนะ เพราะฉะนั้นคุณแม่เขาไม่ได้รีดด้านในให้นาวเนาะ ไปจ้างแม่เพื่อนรีดให้นะคะ ให้คุณแม่ช่วยรีด นี่นะ ด้านในเขาก็เหมือนมีซับในนะคะ เป็นผ้าตัวเดียวลูกค้าสีม่วงสวยงามเลย ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 19 ค่ะ 100 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ ตัวนี้รอบอก 58 60 อก 58 60 เดี๋ยวนะ เราขอหาของก่อนหากรรไกรมาตัดด้ายออกนิดนึง อก 58 60 คุณลูกค้าความยาวอยู่ที่ 32 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 58 60 ยาว 32 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 20 เอาไป 80 บาท ตำหนิก็คือคุณลูกค้ากระดุมตรงนี้มีครบทุกเม็ดใช่ปะตรงนี้นะคะ ตรงกระดุมเขาเรียกว่าอะไร สายตรงที่เขาเอาไว้ใส่กระดุมอ่ะมันหายไป1จุดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเอาไว้ใส่คลุมอยู่แล้วนะตัวนี้นะ ใส่เข้าไปข้างใน ใส่เสื้อซับในเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเนื้อสีขาวได้เลย ตัวนี้คือสวยนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าชอบรายการที่ 20 เอาไป 80 บาท เป็นลายในเนื้อผ้าอย่างนี้นะคุณลูกค้า อันนี้ใหม่กริบสวยงามเลยนะ อกเขา58 60นะคะ ตัวนี้อก58 60 ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 21 ค่ะ เป็นสายเดี่ยว อก 40 42 ยาว 24 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมเลยอนค่ะ ด้านหลังเป็นลูกไม้แบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้รายการที่ 21 50 บาท รายการที่ 21 50 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เป็นเสื้อซับในเหมือนกันนะคะ รอบอก 50 52 ยาว 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 50 52 ยาว 27 ผ้าโพลี ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 50 บาท เดี๋ยวนาวกางให้ดูนิดนึงเขาตัวใหญ่นะ นี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 คุณลูกค้ารายการที่ 23 ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาว 26 อก 50 52 ยาว 26 นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 23 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 รอบอก50 52 ยาว 32 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ อก 50 52 ยาว 22 ผ้าอก 50 52 ยาว 32 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 24 50 บาทนะ ตัวนี้เทอร่าสกายนะ ยี่ห้อเทอร่าสกายผ้าดีมากนะคะ คุณลูกค้าสวย ต่อไป รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 ตัวนี้สำหรับสาวไซส์เล็กนะ รอบอกจะอยู่ที่ 38 40 ยาว 26 อก 38 40 ยาว 26 ค่ะ รายการที่ 25 80 บาทนะคะ คุณลูกค้าตรงคอเขามีเชือกให้ผูกตรงคออย่างนี้นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงคอก็คือสามารถติดกระดุมได้ คุณลูกค้าจะติดกระดุมตรงนี้ก็ได้ นาติดให้ดูนะ ยังไม่ได้ติดไว้ ติดกระดุมตรงนี้เข้าไป โอ้ใส่ยากอยู่แบบนี้ ด้วยความรีบร้อนอ่ะแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้านะ ขอเวลานิดนึงไหมคะ ใส่ ติดเต็มรูปแบบให้หน่อย ใส่กระดุมตรงนี้เข้าไป แล้วก็ผูกโบที่คอค่ะ ผูกโบที่คอ นะ38 40 คิดไม่ออกว่าหุ่นขนาดไหน หุ่นเท่านาวใส่ได้ค่ะ จะผูกเป็นโบหรือว่าอะไรก็ได้นะลูกค้า แต่นาวผูกไม่เป็นนะนาวผูกเป็นแบบนี้นะ ผูกเป็นแบบลูกเสือเนตรนารี ผูกเป็นแบบลูกเสือเนตรนารีของนาวก็จะผูกประมาณนี้นะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 25 ค่ะ 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ตัวนี้สวยนะคุณลูกค้า อก 4648 นะคะ ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 4648 ยาว 30 ผ้าโพลี ตรงแขนมีสายให้ปรับแขนได้นะคะ มีกระดุมตรงนี้ปรับแขนได้ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 26 100 บาท รายการที่ 26 100 บาทค่ะ ต่อไปเป็นเสื้อคลุมรายการที่ 27 นะคะ แนววินเทจเลย รายการที่ 27 นะคะ ตรงนี้อก 4648 ขอสาวไซส์ XL แล้วกันนะ อก 4648 ความยาว 28 ค่ะ คุณลูกค้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ สวยมาก แขนดูแขนเขาก่อน แขนเป็นทรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ สวยค่ะ สวย แล้วก็มีเชือกด้านหน้านะ เป็นพู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 27 100 บาท รายการที่ 27 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอก 38 40 หุ่นเท่านาวใส่ได้นะ ตรงนี้ก็คือตรงคอเขานะคะ สามารถแบบว่าติดกระดุมแล้วทำให้มันเป็นทรงนี้ได้ คุณลูกค้าเปลี่ยนได้ 2 แบบนะคะ 38 40 ยาว 25 นะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 28 นะคะ 80 บาทนะ ตรงคอเขาปรับได้แล้วก็มีปักในเนื้อผ้าอย่างนี้นะคะ เนื้อผ้าตรงกระดุมนี้คือปักในเนื้อผ้าทั้งหมดเลย สวยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวนาวขอดูแขนหน่อย กระดุมที่แขนครบอยู่นะ กระดุมที่แขนครบอยู่นะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่กระดุมคอทรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถปรับก็คือแกะออก ก็จะใส่มาอีกแบบหนึ่งได้นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ได้นะคะ คอแบบคล้ายๆคอบัวหรือเปล่าแบบนี้เขาเรียกนะ รายการที่ 28 80 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 คุณลูกค้าขารายการที่ 29 นะคะ เหมือนมันมีตัวที่เหมือนกันนะ ในส่วนแรกนะ แต่ว่าคนละไซส์นะ ตัวนี้รอบอกนะคะ 46 48 ยาว 28 ผ้าโพลี อก 46 48 ยาว 28 ผ้าโพลีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 29 นะคะ 100 บาท รายการที่ 29 100 บาท อันนี้ตัวเล็กกว่าตัวแรกที่ลงไปนะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่ 30 นะคะ รอบอก 38 40 ความยาว 31 อก 38 40 ยาว 31 เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะไม่ใช่กระดุมนะเขาเรียกว่าอะไรติดแป๊บเอา แล้วก็มีเชือกให้ผูกด้านใน เขาเป็นทรงเก๋ๆแบบนี้นะคุณลูกค้านะ เป็นเชือกผูกนี้นะ เป็นทรงนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 30 นะคะ ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 80 บาทนะคะนะวันนี้เรามีเสื้อให้ชมทั้งหมด 30 ตัว เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าชอบตัวไหน สามารถแคปรูปแล้วก็ทักแชทมาได้เลย หรือแจ้งเป็นรหัสสินค้านะคะ แล้วก็ทักมาได้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ติดต่อทางโซเชียลไม่ได้สามารถโทรมาหานาวได้นะคะ เสื้อผ้าร้านมะนาวแซ่บทุกตัวเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ ในส่วนของล็อตนี้ไม่ได้รีดเองสักตัวเลยนะคุณลูกค้าจ้างร้านรีดให้นะคะ แล้วก็นาวกับพ่อแม่เป็นคนช่วยกันซักนะคะ เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่เข้าใจในผ้ามือสองรับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะ ถ้าตัวไหนมีตำหนินะพยายามแจ้งทุกจุดให้ทราบนะคะ คุณลูกค้าก็ฟังรายละเอียดให้ชัดเจนไซส์ขนาดสินค้าให้ชัดเจนก่อน F นะคะคุณลูกค้าค่าส่งนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินค่ะ ค่าส่งจะอยู่ที่เริ่มต้นที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท เพราะฉะนั้นต้องการให้ส่งแบบไหนสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ค่าส่งจะเพิ่มขึ้นในกรณีที่เป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ หรือว่าเป็นเขตพื้นที่พิเศษตรงนี้เราจะแจ้งคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งถ้ามีค่าส่งเพิ่ม หรือคุณลูกค้า F F สินค้าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงตรงนี้นะคะ ในทางแฟลตจะเก็บค่าขนส่งปลายทางอยู่ที่ร้อยละ 3 บาท ในประเทศลาวนะคะ คุณลูกค้าที่ F สินค้ามาตรงนี้ยังขออนุญาตไม่รับสินค้านะ ไม่รับส่งยังไม่สามารถขายสินค้าข้ามประเทศได้นะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วมีความยุ่งยากแล้วก็ร้านเรายังไม่มีความสามารถขนาดนั้นที่จะขายข้ามประเทศนะ คุณลูกค้ายังไงซะขออนุญาตเช็คไปยาวๆ แล้วก็ค่อยว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าส่งข้ามลาวมันส่งได้ถึงแค่หนองคายส่งภายในประเทศอะส่งได้ถึงแค่หนองคาย ส่วนของลาวลูกค้าเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งมันยังไม่สะดวกในส่วนนี้นะคะ คุณลูกค้ายังไงซะก็ขอบพระคุณลูกค้าจริงๆ ที่เข้ามาติดตามนาวนะคะ แล้วก็ยังอุดหนุนสินค้านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ วันนี้เรามีประชุมอาจจะลงคลิปได้แบบไม่ทันท่วงทีนะคะ คุณลูกค้าเราก็จะพยายามแบบลงรายละเอียดให้ชัดเจน คุณลูกค้าอยากให้แก้ให้ปรับตรงไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะนะสำหรับวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อน ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้มะนาวด้วยนะคะ คุณลูกค้าขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ